โอ้ จนสิหล่น ครับอยู่ผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วน วันนี้มาหาปลา อยู่สา เอาเหอะขึ้นมังหันนะครับ ยังไม่ทันได้วานอยู่ กักด่างตอนนี้ กัดด่างไว้นะครับ กัดด่างไว้ไปหอดท่าน จักหน่อยหนึ่งสิว่านแหแถวนี้ เพิ่นกำลังเอา แหมาอยู่ ติดด่าง ได้ตัวหนึ่ง อยู่ในด่างเลยครับ ปลานิล
ปลาตัวบักใหญ่นึง
เป็นปลานิลเลี้ยง
นี่
มันไปที่มุดเอาเหยียบไปบ่
ว้ามันอยู่นอก
เหยียบไปแล้วบ่
อยู่นอก
บ่ นี่ตัวนึงที่เต้นขึ้นกับโลก
ได้ตัวหนึ่งแล้ว อยู่ไหม โอ้ปลาปาก
ใน
ปลาไหนบ่ ได้ละ3ตัว
อย่างน้อยก็ได้กินเราไปกิน
แต่วัน
โอ้ยประเด็นเลยประเด็นใหญ่เฮ้ย
มาไหนกูเชื่อเขาจะมุ้ยไปไหนวะ
โอ้2 โลเฮ้ย
ในท้อง
โอ้ของอยู่เรื่องของล้างมันโอ้อีตัวหนึ่ง เอาเลยทางอาจารย์แอบอันนี้ไปก่อนเลย ทำไม
อันค่าลงไปในน้ำ ใส่ปลาในท้อง
ว่าลง
ใหญ่
บาทเดียวเดี๋ยวเฮ้อ
ประมาณ2 โลตัวนี้
มุมนี่เดี๋ยวมาไหนใหญ่ขึ้น3
2โล
โลหัน
ไงได้สิ
โยนมาเวียด
บาดมือกู เอา บาดดูวะ
เออนี่
เออใช่เดี๋ยว เรื่องหุยเลย ปะไหนไง
มันไปมาเอา
อู้ย
ตัวใหญ่กับปล่อยแมงกินมันเลยกินเท่านั้น
นี่เหรอ เกือบเต็ม
มันเป็น รุ่นน่ะซื้อมาปล่อย วันเกิดมัน
ปลาดิน ปลานิลเลี้ยง
อยู่กลางแหเว้ย มันเบิดบ่เหี้ย
แหกูอยู่ไส
ปุ่มเอาซะ
เบิดเอามันขึ้นซะ
ยกขึ้นรถ
เบิดละหลายตัว
เขาออกตัวนี้บ่นอดแห
หลายตัวแล้ว
ใหญ่ ดึงอ่ะ ตัวไหนยังค่อยยังออกไปอีกอ่ะ โอ้อย่างนี้ดีหวานเลย
มีคอตัวหนึ่งเสื้อโด่นี่วะ
อืม
เนี่ยเจ้าเนี่ยเอาไปสร้างเขาเจ้าเฮ็ดใหม่
โอ้ยบอยพี่ให้พี่พูด
ไต่กระเดวตัวหนึ่ง โอ้ยสิเต็มนะ กักดังเลย
จากเกือบโลกเนี่ยสาวจะหางเบือมัน
เกือบโหลตัวนี้
เก่งทางเลยตอนที่
ไหนแนวนี่บ้านไปได้
เออ
ไปยัง
ก็ พวกก็ฟังสิพี่เพื่อให้น้ำฟัง โอ้
ไปแล้วในน็อต
ไงนิดหน่อย
มีปัญหาอยู่ในเหี้ย
ไปอยู่นอกพี่
ไปอย่างสิตัวนี้ โอ้โห
อันนี้แล้วกินง่ายกันเลย
กอดอุ้มลุ่มไปเลย ลากมาบังหัน
เอาไปที่ไหนเลย โอ้ยสีดำกันทั่วเลย
โอ้ไปเถอะ รูดโบเซ
น้ำตาล
เดี๋ยวเอาคุกกัน
ใส่โลใส่โล
พ่อเรียนฟังเลย
บเอาหัวมันลง
ไอ้สิมองจะไปกิน
น่ะปลาอยู่หันน่ะ
อื้อ
มากันในสวน
ตัวนี้ยังตัวน้อยอยู่ปล่อยเท่านั้น เอาไปกินรอบหน้าโอ้ยหลุด ปล่อยเท่านั้นรอบหน้ายังกิน
เอาหยาก็บ่พอ
ไป
ปล่อยมันก็ปล่อยข้างล่างเนาะ ป้าเอียงคืออยู่ข้างนอก
ตอนนี้ก็ได้มา เกือบเต็มคุ
ยังใช่ ให้รอบวะ
บางครั้งก็ปล่อยปลา ตัวหน่อยเอาไปกินรอบหน้า
บุ่นไหวไร
มันมักไปอยู่เลาะทางในเบื้องเสา
ได้หรอบ่ เต้พี่
เอาจากน้ำเลือดขึ้นไปเบิ่ง
ปลาของดัง ทารุณเบิ่ง ได้บ่
ปลาตัวนี้ออกก็ได้นี่ บ่เห็นเลย
ปลาคัก
งูอย่างงูตาแห
ดึงแมนออกให้ดูพี่ เดี๋ยว
โอ้ ถึงงูตาแห ศิลาก็มาวัน
นี่แต่ปลา กลาง สามสี่ตัว
ปลากันกันตาดอดเลย
แหงที่ของเลย ปลายังมุม
ออกแล้ววันนี้
ออกเองมันนะ
สูตรแม่งครับ
เล่นกล่อง
สาดแหกูมือกู
บังไม้ไผ่ครับ
ผมมาพูดว่ามัน
โยน
อีกตึง
เออ
มาไปวะ
ไปแล้วตัวหนึ่ง ปลานิ่นอีกละ
ให้มันถือเอาดิ
โอ้ย ปักมือซะเนาะ ต้องระวังนะครับไม่มีน้ำปลา เก็ดปลานี่ แล้ว
มันไปเอาหุ่นไปยัง
ไกลบ่
คอใหญ่
ไปใส่ละ
ไปใช้บู
ไม่ได้
ต้มเนี่ยนี่
โอ้ เหยียบที่ต้ม
กินเป็นต้มบ่ ไว้ทางไหนนะ
รวยออกหรือรวยเข้าเด้ มันอยู่ตีนพอดีเลย
พี่
แต่ให้ผม ที่ตีนแท้พอดี
ปลาคอใหญ่พี่น้อง
นี่ต้มเลยครับ
ได้บ่เนาะ
โอ้เหยียบหลังมันง่ายเติบเลย กว่าเป็น แม่จึงกินวันไป
ไปเรียกสิเพื่อนมันอยู่แถวต้มเนี่ยนี่
พี่วันพี่นี่กูยับไปละ
หมดเอาเลย
พูดกิโลอยู่บ่ ถ้าดูปลาคอใหญ่นะครับ
นี่บ่ เอ้านี่ นี่ไปมีแต่หัวนี่บ่
โอ้ยแต่หัวจะปล่อยมันกิน
จับมันนี่ นี่
งูอ่ะ
นี่ พี่อยู่บ่
พอใจ
ตัวเก่าปีบ่
โอ้แมนมันก็อ้วนเพราะมันซ้ำนี่แล้ว
บ่
มันเบิดอ้วนน่ะดิ ปลาหาขีด โอ้ น้องเอ้ย โอ้
เนี่ยแม่งน้องเขาสิขึ้นเนาะ
ดัง
ลงมาครับ
มันก็อ้วนของมันอยู่นี่
โอ้มันบ่ปลาตรงมังหัน
เต็มกิโล
ปลาคอตรงมังหัน
ผมดู
เอาจับนายพันเดียว
ปลาเนี่ยเนาะ
จะขีด
ปลากระแยง
จะขีด5 ขีด โอ้ปลาคอพึ่งได้ตัวหนึ่ง
อยู่ในบ้านน้องนี่ก็โถ
โอ้
ปลาตัวมันตัวนี้
จนสิเต็มอันเนี้ยถัง
ตัวใหญ่เกิน
ถังบ้านเลย นะครับพี่
ไหวมันอยู่ฝั่ง
โอ้ยตัวนึง
เป็นไร
เฮ้ย
ฟังเป็นไง ว่าอยู่เห็น
นี่
หลายๆฟังอยู่
ขอ สองตัว
เป็นจะได้ปนแรงอยู่บ่
โอ้สองตัวปลานิล
เบิดแล้วที่ทำ
เบิดแล้ว
ตรง
ครับผม
กลางอยู่เทิงบ้าน
ตอนนี้ก็สิพ่อละ
ตายยัง
เอาซ้ำพ่อกิน
โอ้ย
ปลากระแยงนี่ดีวะ
นี่เดี๋ยวใกล้ยุ่มมนำ
ปรากฏ
ปลาคอ
โอ้ยนะแม่มันเหยียบพอเหยียบเต็มๆเลยเด่น
เนี่ย เกือบเต็มถังแล้วครับ สิคืนแล้วก็ยังได้อีกตัวหนึ่ง
น็อต จับจอมไหมได้ไหม
เดี๋ยว
หางกระทุ่มอยู่ไว้ด้วย
ปลาก่อน โอ้
เห็นไหมคิดมา
โอ้
เอา
จนสิหล่น ตอนนี้ก็ได้ปลาพ่อประมาณแล้ว นี่ก็สิกลับแล้วนะครับ อันนี้เป็นด่าง เอาหั่นปลาในถัง
เอาจุ่มแหนมเต็มหัวมันดู
พ่อกินเลย กำลังเอาใหม่ลง ครับผมสำหรับหาปลาวันนี้ก็ได้ เกือบเต็มถังเนาะเป็นปลานิ่นที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเราชมรับฟังผมเนาะบ่าวน๊อตอีสานมักม่วน เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับคือเก่าคือหลัง จะบอกกับผมอีกไปเห็นหยังกินหยังอยู่ไส สำหรับวันนี้ผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนเอามาสวัสดีครับ